ผมเก็บยางลบมันทันอ่ะไอ้นี่พูดแม่งเหมือนหนังเลยนะเว้ยผมยังจำ moment ได้เลยแบบอยู่ดีๆแบบ คือแบบไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ
เวลาพี่ consult ลูกค้าหรือตอนที่พี่ให้คำปรึกษาทีมงานอย่างเงี้ยแล้วก็ในรายการอย่างเช่นรายการพี่วูดดี้ที่พี่ถามปุ๊บตอบปั๊บคิดเร็วตอบเร็วอย่างเงี้ยพี่มีเทคนิคในการคิดเร็วตอบเร็วได้ยังไงคะ
ไม่มี ไม่มีคืออาจจะแบบ เป็นคนที่พูดเร็วอยู่แล้วไหมหรือว่าพูดไม่คิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่า ถ้าเกิดให้ตอบ แบบคนอื่นเอาไปใช้ได้อะผมเดาว่ามันมีบางอย่างในชีวิตที่ผ่านมามันปลูกฝังผมขึ้นมาตรงนี้มากกว่า แต่ถามว่ามีความตั้งใจไหมว่าต้องตอบเร็วหรือมีความตั้งใจไหมว่าไม่ต้องตอบปั๊บอะไรเงี้ย ผมไม่ได้มีความตั้งใจอย่างนั้นนะมันคงเป็นความเคยชินมากกว่าสมมุติเราเป็นนักกีฬาประเภทหนึ่งอ่ะแล้วเราสามารถทำไอ้เรื่องนั้นได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาเราเคยเห็นพวกนักบอลที่เตะเร็วกว่าถูกไหมเราเคยเห็นนักปิงปองที่เดาะเร็วกว่า หรือว่าอะไรแบบเนี้ยเปรียบเทียบคงเหมือนกันคือ หากเราได้ทำอะไรซ้ำๆอ่ะ ในสิ่งเดิมๆอ่ะ เราคงทำมันเร็วขึ้นใช่ไหม เหมือนสมมุติถ้าเกิดผมแบบ ตักไอติมอ่ะเป็นพนักงานตักไอติมอ่ะผมตักวันแรกกับตักวันที่สามร้อยอ่ะมันคงต่างกันมั้ง ทีนี้ถ้าเกิดมาพูดถึงโดยคำถามเนี่ยเป็นเรื่องคำแนะนำด้านธุรกิจหรือว่าความคิดด้านธุรกิจเนี่ยผมคง คงหนีไม่พ้นตอบ ว่าอย่างแรกคือเรามี ความรู้พื้นฐานที่จะหยิบมาปรุงในคำตอบนั้นน่ะเยอะแค่ไหนวัตถุดิบนั่นเอง คือหากคุณหากคุณเองเป็นคนที่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรง ไม่ว่าจะเรียนป.ตรีป.โทหรือป.เอกมาก็ตามหรืออ่านหนังสือมาก็ตาม ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องปรุงหลักชั้นดีส่วนหนึ่ง ต่อมาเครื่องปรุงต่อมาคือพวกประสบการณ์อะว่าควรต้องใช้ไฟเท่าไหร่เปรียบเทียบนะในการมาประยุกต์ข้อมูลเหล่านั้นหลายๆคำถามที่ผมตอบเร็วอะมันเป็นคำถามที่ผมไม่ได้เจอครั้งแรก อันนี้คือเฉลยเลยนะผมอาจจะเจอมาร้อยครั้งแล้วก็ได้ <laughs> คือมันไม่ได้คิดเร็วหรอกนะแต่ว่าส่วนตัวอาจจะแบบก็ตอบไปเคยตอบไปแล้วอ่ะหรือแบบอะไรมันก็เลยเร็วมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่า มันมีช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมช่วยได้รับโอกาสจากทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้ไปเป็นที่ปรึกษา มันจะมี session เขาเรียกเว็บคลินิกแหละ ที่ที่ทางอาจารย์ผมก็ก็เป็นคนที่เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็เป็นลูกน้องลูกน้องไปช่วยตอบคำถามแบบความรู้เบื้องต้นตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆเนี่ย เอส เอ็ม อี Pain Point แม่งเป็นยังไง แน่นอนล่ะครั้งแรกๆเราก็ตอบไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าความรู้เราก็เท่าหางอึ่งเนาะเราก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆฟังหัวหน้าเราฟังที่ปรึกษาท่านอื่นๆไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาศึกษา search เองโชคดีว่าตอนเด็กๆเป็นคนที่ค่อนข้างแบบติดคอมพิวเตอร์มาก คือกลับบ้านมาปุ๊บจำได้เลยคือกินข้าวเสร็จอะอยู่หน้าคอมละ เล่น เอ็ม เอส เอ็น บ้าง ไฮไฟ บ้างนั่ง search เว็บ browse ไปเรื่อยอ่ะอ่านไปเรื่อยอ่ะมันเลยเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เราค้นหาคำตอบเหล่านั้นจากบล็อกต่างประเทศหรืออะไรแบบเนี้ย ในในคำตอบที่เป็น เอส เอ็ม อี base เยอะพอสมควร แล้วพอเราทำอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วพอเราเริ่มมีโปรเจกต์ลูกค้า consult มากขึ้นตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเริ่มสงสัยเรื่องใหม่มากขึ้นแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าลูกค้าแบบนี้ผ่านตรงนี้มาแล้วล่ะถ้ามันผ่านมาไม่ได้ล่ะเป็นยังไงผมว่ามันเป็นการซักซ้อมส่วนตัว ว่าว่าว่าเราซ้อมมาแล้วอะ scenario ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรอันนี้การศึกษาที่เรียนด้านนี้มาก่อนก็ได้เปรียบนะอย่างผมเนี่ยเคยเรียนพวกเกี่ยวกับวิชาแบบอ่า business intelligence หรือว่า decision support system มาก่อนเลยแบบเนี้ยเป็นวิชาที่แบบ เอาจริงผมจำไม่ค่อยได้นะอาจารย์สอนอะไรแต่ผมรู้อย่างเดียวเลยคือสรุปง่ายๆคือมันต้องคิดก่อนตอบอะคิดก่อนที่จะมีมี solution อะว่ามันมี best case ยังไงมี worst case ยังไงหรือว่าแบบ เราจะต้องมี factor อะไรบ้างที่จะเอามาคิดอะไรเงี้ยถึงแม้ผมยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์สอนทุกสัปดาห์นั้นน่ะทุก chapter มีอะไรบ้างแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าอาจารย์บอกบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า เฮ้ยเวลาตัดสินใจอ่ะมันมีอะไรมากกว่าอารมณ์นะ น้องๆ <laughs> อารมณ์นั้นอ่ะนึกออกไหมเราเราก็หลังจากนั้นเราก็พยายามหา input ไว้ก่อนเพื่อดักเอาไว้ก่อนว่าเพื่อหลายๆครั้งเราตัดสินใจแทนลูกค้าหรือเราให้ solution ลูกค้าหรือเราให้ option ลูกค้าเนี่ยเราไม่ควร bias ตามอารมณ์เราหรือตามอารมณ์ลูกค้าหรือตามอารมณ์คู่แข่งหรือว่าสถานการณ์ต่างๆทีเนี้ยมันก็เป็นเหลือการฝึกซ้อมละว่า คุณจะคิดได้คมแค่ไหนในสถานการณ์ต่างๆที่คุณอาจจะ control ไม่ได้เช่นคุณเจอลูกค้าที่คุณรู้สึก pressure มากเพราะเขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วเป็นเศรษฐเป็นแบบเจ้าของกิจการแสนล้านอย่างเงี้ยแบบโอ้อยู่ในตลาดหุ้นหลายบริษัทหรือว่าเป็น ซี อี โอ บริษัทที่คุณเป็นคุณชอบเขามากเขาเป็นไอดอลของคุณเป็นอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็คิดช้าเว้ย เพราะสมองเรามัวแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ appreciate เขาหรือแค่ appreciate ผลลัพธ์เขาหรือว่าไป กลัว anxiety นะกลัวแบบเฮ้ยแบบตื่นตระหนกหรือว่าแบบอะไรเงี้ยกับกับสภาวะตรงนั้นทำให้คุณคิดช้าหรือเปล่ามันก็มีผลเพราะว่าอย่างเราเราดีลกับลูกค้าอย่างเงี้ย ที่ที่นั่งอยู่ตรงข้ามเราแล้วเขาจ่ายตังมามาจ้างเราอะ เราพูดทุกคำพูดเราก็รู้สึกว่าแบบมันต้องควรมี meaning มีประโยชน์ดีกว่าเออหรือแม้แต่โอเคเราไปสัมภาษณ์มาหลายรายการละแต่ละรายการเนี่ยเราก็กลัวว่าคำพูดของเราเนี่ยมันจะสื่อสารออกไปได้ตอบโจทย์คนดูหรือคนฟังหรือเปล่าเพราะบางทีอ่ะ คำตอบเรามันอาจจะตื้นไปป่ะ ลึกไปป่ะ ใช้ศัพท์ get ป่ะ หรือว่าจังหวะจากโคนหรือตัวอย่างสื่อสารได้ดีไหมอะไรเงี้ยไอ้นี้ก็คือเป็นเป็นองค์ประกอบ tactical ว่าทำให้เราตอบเร็วแล้วได้ดีด้วยหรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าตอบพูดปั๊บอะตอบพูดปั๊บปะตอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนประมาณนี้กล่าวโดยสรุปก็คือว่าถ้าคุณมีความรู้เยอะประสบการณ์เยอะ ฝึกใช้เยอะ แล้วก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ กล่าวโดยสรุปคือเรื่องเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผมคิดว่าพวกคุณน่าจะเป็นคนที่คิดเร็วตอบเร็วขึ้นได้ แต่ส่วนตัวผมนั้นผมก็เดาว่าน่าจะเป็นเป็นจากปัจจัยประมาณนี้อ๋อแชร์นิดนึง ผมอะตอนเด็กๆเป็นนักกีฬาปิงปองมาก่อน ถ้าใครรู้ปิงปองเนี่ยเป็นกีฬาที่ถือว่าค่อนข้างเร็วมาก ที่เราจะต้องตอบโต้ ฝั่งตรงข้ามอยู่บนโต๊ะ มันก็จะมีการซ้อมเนาะอย่างเช่นตีโต้กัน ถ้าเกิดไม่ถึงสามร้อยลูกตก ก็ ก็ต้องตีต่ออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนแข่งจริงเราก็ซ้อมผมซ้อมอยู่หลายปีนะ ช่วงที่ฝึกซ้อมจริงจังอย่างต่ำก็เกิน สามสี่ ปีอะแล้วก็ตอนตอนเด็กประถมเลยผมเป็นนักแบดมินตันมาก่อน ก็ ผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านั้นอ่ะ มันทำให้ประสาทเรา connect เร็วมากกว่าเดิม ผมเคยเคยแบบ อยู่ดีๆทำของตกอ่ะ ในจังหวะที่เราไม่พร้อมอ่ะจากรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมลงไปหยิบทันอ่ะเหมือนหนัง The Matrix เลยอ่ะ แล้วเป็นอย่างนี้บ่อย เคยนั่งสอบอ่ะ ตอนเรียนปอตรีอ่ะนั่งสอบแล้วเพื่อนข้างๆทำยางลบตกอ่ะ ผมอ่ะทำข้อสอบไม่ได้ ผมว่างไง ผมก็เลยนั่งหน้าเหม่ออ่ะ ผมเก็บยางลบมันทันอ่ะไอ้นี่พูดแม่งเหมือนหนังเลยนะเว้ย คือถ้าเกิดได้ถ่ายนี่คือแบบฉากนั้นเนี่ยเป็นหนังได้เลย ผมยังจำ moment ได้เลยแบบอยู่ดีๆแบบ คือแบบ ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ แต่แบบมันดูเป็นเรื่องโง่ๆบ้าๆนะ แต่รู้สึกว่าแบบ เออแล้วหลายๆครั้งอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ ปฏิกิริยาโต้ตอบเรา มันค่อนข้างเร็ว แล้วผมคิดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องเหล่านั้น เพราะว่าชีวิตผมถ้านอกจากสองเรื่องนั้นน่ะสามเรื่องนั้นน่ะก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ถูกฝึกปรือให้ทำอะไรเร็วมากๆนะ เร็วแบบเร็วกว่าปกติอ่ะอย่างซ้อมปิงปองอ่ะโอ้โห สมมุติเราไปซ้อมเราผมเคยขึ้นมาซ้อมแถวแถวกรุงเทพเนี่ยแถววัดนวลนรดิศอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ตีวันหนึ่งแบบมั่งสามชั่วโมงหกชั่วโมงต้องวิ่งต้องตีแบบตบอย่างเดียวอย่างเงี้ย ตบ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 อย่างเงี้ย คือสมองมันต้องเร็วมากนะ เพราะว่าโค้ชจะตีมาคนละที่อ่ะ แล้วต้องตีไปคนละที่อ่ะ มันจะถูกฝึกแบบ คิดเร็วตลอดเวลา ทีนี้ เอามาเชื่อมโยงกับตอนพูดบ้างล่ะ ผมอ่ะเคยฝึกพูด ตอนสอนแรกๆอ่ะ มาเยอะพอสมควร อย่างเช่นต้องสอนทีหนึ่งสามชั่วโมงหกชั่วโมงอ่ะ ผมลองรันเนื้อหาสามชั่วโมงจริงเลยอ่ะ มันจะฝึกเชื่อมโยงไง เมื่อกี้ฝึกเชื่อมประสาท ให้ให้มีข้อมูลวิ่งเร็วแล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณต้องฝึกเชื่อมโยงกับปากแล้วว่า คุณถ่ายทอดออกไปเร็วหรือเปล่า แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะข้อสุดท้ายคือ ข้อเสียของผมอ่ะคือพูดเร็ว แล้วหยุดไม่ได้ช้าไม่ได้ พอช้าปุ๊บระบบมันพังคือเหมือนกับเหมือนน้ำแม่งแบบติดอยู่ตรงตรงท่ออ่ะแล้วมันระเบิดคือกลายเป็นพูดไม่รู้เรื่องไปเลยอ่ะแล้วคิดไม่ทันไปเลยอ่ะอันนี้เป็นข้อที่ผมแบบอยากแก้นะ แต่ผมพยายามมาห้าปีหกปีแล้วอ่ะ ไม่ได้ก็เลยต้องยอมเป็นคนพูดเร็วต่อไป อะไรประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณครับ